พระคาถานี้เป็นคาถาขอลาภสักการะของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว หากต้องการสิ่งใดๆ ให้ตั้งความปรารถนาไว้ก่อนแล้วจึงสวด พระคาถานี้อธิษฐานให้ดีจะได้ดังใจนึก ดังแก้วสารพัดนึก ตั้งนะโมสามจบ แล้วรำลึกถึงครูบาอาจารย์ และพระฉิมพลีเถระเจ้า แล้วสวดดังนี้ อุกาสะ ข้าพเจ้าจะขออาราธนา พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า จะขออาราธนา คาถาพระฉิมพลีเถระเจ้าในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงแก้วมณีให้รุ่งเรืองสุขใสในจักขุทวารแห่งข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เถิด พระฉิมพลีเถระเจ้ามีศักดาฤทธานุภาพหาที่จะประมาณมิได้ เมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จเยือนพระพุทธมารดา ย่อมอาศัยฤทธาศักดานุภาพ พระมหาทฉิมพลี พระองค์เสด็จไปอยู่ที่สถานแห่งใด เทพยดาและมนุษย์ย่อมบูชามิได้ขาดในสถานที่นั้นๆทุกแห่ง ขอเดชบุญบารมีพระฉิมพลีเถระเจ้าจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในกาลเดี๋ยวนี้เถิด อิติปิโสภควาพุทโธชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาธโมชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาสังโฆชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพุทโธชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาธโมชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาสังโฆชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาพุทโธชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาธโมชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม อิติปิโสภควาสังโฆชัยเมตตา ฉิมพลีจมหาเถโรลาภลาพังภวันตุเม หากต้องการให้ผลดียิ่งขึ้นให้สวดพระคาถานี้ตามกำลังวันที่เกิด วันอาทิตย์สวดหกจบ วันจันทร์สวดสิบห้าจบ วันอังคารสวดแปดจบ วันพุธสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ และวันเสาร์สวดสิบจบ ด้วยอานุภาพแห่งพระคาถาและแรงครูบาอาจารย์นี้จงบันดาลให้ทุกท่านจงหมดทุกข์หมดโศก มีทางออกของทุกปัญหา และมากด้วยลาภทรัพย์สินและเงินทอง ถูกหวยรวยทรัพย์ในเร็ววันด้วยเถิด สาธุ